กับข้าวก็ต้องทำลูกก็ต้องเลี้ยงนะคะทุกคน วันนี้มีเด็กมานั่งเฝ้าคุณแม่ทำกับข้าวค่ะ อาบาบาบา บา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 
เด็กก็คืออารมณ์ดีเวอร์
เด็กน้อยอารมณ์ดีนะคะเขาได้กิน นี้นะคะ เรียกแม่สิไอเดีย แม่ เรียกแม่สิแม่ แม่ พูดเลยนะคะ โอเคค่ะพี่ไม้
ค่ะ บ๊ายบา
กับข้าวก่อนค่ะบ๊ายบาย
ย